สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพังน้องใหม่นะคะ วันนี้นะคะก็จะเห็นว่าบรรยากาศนะคะ ธรรมชาติแล้วก็แปลกตานะคะ ไม่เคยเห็นนะคะ วันนี้แม่พังน้องใหม่นะคะ เดินทางนะคะ จากหมู่บ้านตาทิศนะคะ ก็เดิน มาตามลาดยางบ้างนะคะ แล้วก็มาทางลัดบ้างนะคะ จะได้ไม่ไกลเกินไปนะคะ เดินทางไปที่บ้านยางบ่อพิรมนะคะ เพื่อจะไปแห่งานบวชนะคะ เขาจะขึ้นทางนี้หรือเปล่า เขาจะขึ้นทางนี้บอ แห่งานบวชนะคะ ก็จะมี น้องกันเกลาด้วยนะคะ มีพลายเทวฤทธิ์ด้วยนะคะสามแม่ลูกนะคะ ก็เป็นแห่พรุ่งนี้นะคะแห่น่าจะช่วงเช้านะคะ วันนี้ก็เดินทางไปพักนะคะ ระยะทางก็ไกลนะคะ เดินทางไปแล้วก็เดินกลับนะคะ ไม่ได้ รถนะคะ ไม่ได้ให้น้องขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวน้องควานจะพาไปดูทางด้านนู้นนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ เอา โซ่ใส่ให้น้องนะคะ ไว้ไปผูกที่นู่นนะคะ ก็จะเดินทางต่อนะคะ ยังไงก็ขอฝากติดตามพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ